A Day Podcast. Podcast for all things creative.
สวัสดีครับ ผมพิพิริยะจาก Glow Story และ host ของรายการ Story Decode นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับพี่เบลจิรเดชนะครับ บรรณาธิการบริหารของ a day ครับ
สวัสดีครับพี่และผู้ฟังทุกคนที่ฟังอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องอะไรดีครับพี่เบล
ก็อันนี้เป็น EP 0นะ หน้าที่ของมันก็คือแนะนำนั่นแหละว่าเรามาทำอะไรกัน รายการ Decode มันคืออะไร ก่อนอื่นขอเล่าให้ผู้ฟังก่อนครับว่าทำไม a day จึงตัดสินใจชวนทีม Go Story มา จัดรายการนี้ร่วมกันอะไรเงี้ยคือเราเองในฐานะสื่อครับเราเห็นผลงานการเล่าเรื่อง อันสนุกสนาน นี่แอบชม
ขอบคุณครับพี่
ผ่านผลงานต่างๆที่ทางพี่และทีม Go Story ทำครับอย่างหลายๆคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตางาน TEDx Bangkok ที่ทางทีมพี่และ Go Story เป็นคนจัดหรือที่ mass หน่อยลงหลายสื่อเนาะอันนี้อย่างงาน Limited Education ที่บอกเล่าเรื่องราวความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาผ่าน Product ต่างๆอันที่หลายคนน่าจะคุ้นเลย อันนั้นคือ
ขนมปังเนยสด
ขนมปังเนยสดที่ตอนนั้นทำกับทาง
After You ครับ
After You
ใช่แล้วปีล่าสุดที่เพิ่งดราม่าก็มีบาร์บีคิวพลาซ่าที่ไปเปลี่ยนป้ายร้านเขาแล้วก็มีดราม่ากันเล็กน้อยครับแต่เป็นโอกาสอันดีที่ได้เล่าเรื่องปัญหาการศึกษาออกไป
ครับ ครับอันนั้นก็เป็นตัวอย่างการเล่าเรื่องที่มันอยู่นอกเหนือความคาดหมายนะอย่างเราเองในฐานะคนทำสื่อเวลาเราพูดถึงเรื่องเล่าเลยนึกถึงตัวอักษรนึกถึงการฟังนึกถึงการดูอะไรเงี้ยแต่ของพี่การเล่าเรื่องมันไปไกลกว่านั้นเนาะงาน talk ทางพี่เองก็เคยเป็น Story Curator ให้กับงาน Super Productive ของทางคุณลวิทย์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค อันนี้ครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งอย่างเราเห็นการเล่าเรื่องต่างๆที่พี่ทำมาก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราอยากชวนพี่มา ทำอะไรบางอย่างมาบอกเล่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเล่าเรื่องเราถามพี่อย่างนี้ได้ไหมว่า โดยส่วนตัวพี่เองครับสนใจอะไรในเรื่องเล่าสิ่งที่พี่ทำมันจึง เกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งนี้การเล่าเรื่องอะไรต่างๆ
จริงๆถ้าส่วนตัวที่พี่อินเนี่ย พี่มองว่าการเล่าเรื่องมันเป็นเครื่องมือประเภทหนึ่งเท่านั้นเองสิ่งที่พี่อินจริงๆเนี่ยคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงที่ทำงานให้มีความสุขขึ้น
ครับ
effective ขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันดีขึ้นเนาะตอนนี้เราเจอปัญหาต่างๆมากมาย PM 2.5 ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องคอร์รัปชันปัญหาการเมืองต่างๆมากมายซึ่งผมพอทำงานแล้วก็เห็นว่ามันมีคนที่ลงมือไปสร้างการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เยอะมากแล้วคนที่เป็นคนลงมือทำเนี่ยพี่เรียกว่า
ครับ
change maker เหล่านี้เขาก็จะขาดจิ๊กซอว์หนึ่งอย่างครับคือทักษะการเล่าเรื่อง
ครับ
ซึ่งบังเอิญว่าเป็นสิ่งที่เราก็ได้ลองผิดลองถูกลองเรียนรู้กับมันมาหลายปีแล้วก็เก็บสะสมทั้ง
ครับ
ความรู้ประสบการณ์หรือวิธีการที่เราลองล้มลุกคลุกคลานกันมาเนี่ยนะครับก็เลยอยากเอาสิ่งเนี้ย
ครับ
มาถ่ายทอดหรือว่าจริงๆแล้วไอ้ความเชื่อเรื่องที่ว่า การเล่าเรื่องมันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันก็เป็นหัวใจหลักของ
อืม
Glow อยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
ก็เลยวันนี้เนาะที่พี่เบลชวนมาก็เลยดีใจมากๆเพราะว่าเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่
อืม อืม
เราเป็นคนหลังบ้านเราไม่ค่อยได้
ครับ
decode งานตัวเองหรือว่า decode เคสที่เราเก็บมาเป็นบทเรียนไว้ใช้คิดในงานต่างๆเนี่ยให้กับคนอื่นๆที่เป็นคนอยู่หน้าบ้านหรือเป็นคุณผู้ชมที่มาในงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็จะไม่เห็นว่างานแต่ละงานของ
อืม อืม อา
Glow มีวิธีคิดยังไงหรือว่างานอื่นๆในโลกเนี้ยที่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากเนี่ย
ครับ อืม
มันมีที่มาที่ไปและวิธีคิดยังไงบ้าง
อืมครับโอเคฟังถึงตรงนี้ผู้ฟังน่าจะสงสัยเหมือนกันว่าแล้วรายการ Story Decode เนี่ยมันจะถอดรหัสยังไง Decode ยังไงพี่พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วมันเป็นยังไงรายการ
คร่าวๆนะครับจริงๆรายการนี้จะเป็นรายการที่หยิบเคสเรื่องราวหรือที่เราเรียกกันว่า
อืม
story ต่างๆเนี่ย
ครับ
หยิบมันมาถอดรหัสครับเราก็เลยตั้งชื่อรายการว่าเป็น Story Decode
อืม
เพราะเราเชื่อว่าทุกๆเรื่องราวเนี่ยมันมีเบื้องหลังของมันอยู่
อืม
และถ้าเราถอดรหัสเบื้องหลังเหล่านั้นมาเป็นวิธีคิดมาเป็นวิธีการทำงานหรือเป็นวิธีการเล่าเรื่องที่ให้แต่ละคนหยิบกลับไปใช้ได้บางคนอาจจะเป็นพนักงานบริษัทที่ต้อง present งานให้กับหัวหน้าบางคนต้องเตรียม
อืม
present โปรเจกต์จบ thesis ให้กับอาจารย์ที่เรียนอยู่หรือว่าบางคนอินกับประเด็นปัญหาสังคมอะไรบางอย่าง แล้วอยากจะ เริ่มทำอะไรบางอย่างอาจจะไปแก้ policy ไม่ได้นะอาจจะไปออกไปประท้วงก็เดี๋ยวซวยเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ อืม
เราอาจจะเริ่มต้นจากการเล่าเรื่องก่อนก็ได้
ครับ
ครับ
เห็นพี่บอกว่า รายการนี้จะแบ่งเป็นซีซั่นซีซั่นอยากให้พี่ลองแนะนำครับซีซั่นแรกมันจะเป็นยังไง
ซีซั่นแรกเนี่ยมันมีที่มาจากตรงนี้ครับ ที่มาจาก ความเชื่อหนึ่งของพวกเราชาว Glow Story ครับคือเราเชื่อว่านักเล่าเรื่องที่ดีนะครับต้องเปลี่ยนจากความรู้ให้เป็นความรู้สึกให้ได้
อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะมันมีข้อมูลที่เป็นความรู้อยู่เยอะมากนะแบบทำไมโลกมันถึงร้อนมันมี
ครับ
PM 2.5 เราจะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงเนี่ย
อืม อืม
มีเยอะอยู่แล้วความรู้ในสังคมเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วแต่ที่คนยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมที่คนยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเรายังไม่สามารถเปลี่ยนจากความรู้เหล่านั้นเนี่ย
อืม
ให้เป็นความรู้สึกให้เขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเขาเรื่องนี้มันสำคัญเรื่องนี้มันด่วนแล้วมันต้องทำแล้วเนี่ยให้ได้เพราะฉะนั้นซีซั่นแรกครับก็เลยอยากหยิบเรื่อง
อืม อืม
emotion หรือเรื่องความรู้สึกว่าเราจะสร้างความรู้สึกในแต่ละประเภทได้ยังไงบ้างก็จะมีหลากหลายความรู้สึกที่เอาเคสสนุกๆครับ
อืม ครับ
มาเล่าให้ฟังกันว่าเช่น ความรู้สึกโกรธ ว่ามันสร้างได้ยังไงถ้าเป็นสรุปเป็นประโยคง่ายๆมันจะเป็น
อืม
the story that make you จุดๆเรื่องราวที่ทำให้คุณโกรธเรื่องราวที่ทำให้คุณเสียวเรื่องราวที่ทำให้คุณขำเรื่องราวที่ทำให้คุณร้องไห้เสียน้ำตา
ครับ อืม อืม
มันมีที่มาหมดเลยครับในการสร้างอารมณ์แบบเนี้ยเราก็เลยอยากหยิบอารมณ์ต่างๆเนี่ยมาดีโคด
อืม
แล้วก็ให้คุณผู้ฟังหยิบไปใช้กับ ชีวิตประจำวันของตัวเองได้
ซึ่งในแต่ละตอนพี่ก็จะชวนทางทีม Glow Story มาถอดรหัสกัน
และรวมถึงทีม a day ด้วยที่อยากมาชวนมาเล่าเคสต่างๆแล้วก็มาถอดรหัสไปด้วยกันครับ
อ่า ครับ หรือในบาง EP อาจจะชวนใครบางคน ที่เล่าเรื่องนั้นได้ อย่างมีพลังหรือสนุกสนานเอามาแชร์ประสบการณ์กัน
จะเป็นใครต้องรอฟังกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้ ครับ ฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจจะอยากฟังซีซั่นแรกกันแล้ว อยากให้พี่ฝากอะไรทิ้งท้ายถึงผู้ฟังหน่อยครับ
สิ่งที่อยากฝากไว้กับท่านผู้ฟังทุกๆคนนะครับก็เป็นพอดแคสต์ที่ Glow Story ทำเป็นที่แรกเนาะแล้วก็เป็นพอดแคสต์ที่พวกเราตั้งใจมากนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆ a day เนาะก็เลยอยากฝากครับสำหรับใครที่อยากเล่าเรื่องได้ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของสังคมอย่างเดียวเนาะอยากทำให้ที่ทำงานดีขึ้นอยากทำให้ตัวเองดีขึ้นพัฒนามากขึ้นก็สามารถมาฟังแล้วก็หยิบไปใช้กันได้นะครับกับรายการ Story Decode Podcast ถอดรหัส Story ที่ดีโคตรๆสำหรับคนที่อยากเล่าเรื่องได้ดีขึ้นครับ
A Day Podcast. Podcast for all things creative.